สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้า สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมย้อนหลังนำเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยว Ammy ขออนุญาตเปิดร้านก่อนจ้าจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นเวทีโดนก็หลงๆลืมๆจ้า <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆที่มาชมย้อนหลังแล้วก็มาให้กำลังใจมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวท่าจักหน่อยเด้อจ้า บ่ได้ขึ้นเวทีโดนแล้วก็ลืมค่ะหลงๆลืมๆ <laughs> ตามประสา Ammy คือเก่าจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้าเพื่อนๆสำบายดีกันทุกคนบ่จ้าเนาะสำบายดีบ่ทาง Ammy ก็สำบายดีจ้าขอบคุณ1ล้านดวงใจเนาะจ้ะเนาะแม่นผู้ใดเนาะนี่ <laughs> ขอบคุณเด้อจ้าเด้อที่อุตส่าห์เข้ามาให้กำลังใจมาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว Ammy ก็กุมเฮ็ดอันแม่ย่าโทรมาจ้ะเป็นจั่งใดเนาะเพื่อนๆเห็นสัญญาณบ่บ่าวมิกสวัสดีครับบ่าวมิกเนาะมันคือมืดแล้วบัดนี้จอ Ammy <laughs> เห็นหน้าบ่สวัสดีจ้าลูกชาวนาพาเลาะเนาะจ้ะเนาะมันคือเป็นมืดๆแล้วเนาะบัดนี้พี่น้องจ๋า Ammy ต้องไปกดตรงใดนี่ตกเวทีแล้วบ่เดี๋ยวเด้อจ้าเดี๋ยวเด้อจ้าเบิ่งจักหน่อยบ่ทันได้อันนั้นอยู่เข้ามาก็หลงๆลืมๆแล้วบัดนี้สามเวลามันก็เดินไปอยู่แต่ว่าหน้ากล้อง Ammy มันคืออันนั้นเนาะบัดนี้เปิดไมค์เฮ็ดจั่งใดล่ะโอ๊ยงงเดี๋ยวขออนุญาตลงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะลงเวทีซะบ่นี่คือเข้าไปอ่านของเจ้าของบ่ทันเป็นอยู่เนาะบัดนี้ <laughs> เพื่อนๆได้ยินเสียงบ่จ๊ะเดี๋ยว Ammy ต้องเข้าไปตรวจสอบของเจ้าของก่อนว่ามันเป็นจั่งใดหน้าของ Ammy นี่มันก็เห็นอยู่เดะล่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจสอบหน้าของเจ้าของก่อน อยู่หน้าไอ้โทรศัพท์ของ Ammy มันก็เป็นมืดก็คือเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงจักหน่อยเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าขอโทษหลายๆจ้าเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เนาะ <laughs>